หนูคุยของหนูไปก่อนดีกว่าโอเค
สกาย
อ่ะ เดี๋ยวก่อนให้พี่เขาถามก่อน
โอเคฮะพี่เกดวันนี้พาน้องออกงานด้วยครับ
อ่ะพี่เกดถามวันนี้มาร่วมงาน
วันนี้จริงๆแล้วเนี่ยพระเอกของโฆษณาคือคนนี้ ใช่ไหมครับ ค่ะ
คือในโฆษณาถ่ายคู่กัน
ถ่ายคู่กันค่ะถ่ายคู่กันค่ะ
เป็นพรีเซนเตอร์แรกที่รับคู่กันแบบพี่เกด
ค่ะ
เป็นพรีเซนเตอร์งานแรกที่รับคู่กันมา
ไม่ค่ะไม่ใช่งานแรกค่ะน่าจะเป็นที่สองแล้วค่ะแต่สำหรับบรีส2 ปีแล้วค่ะ
อืม
ใช่
อย่างเมื่อกี้น้องเวทีคือไม่ตื่นเวทีเลยพี่เกดจีมา
ก็ ค่ะก็ดีใจค่ะดีใจว่าไม่เขินค่ะ
เออ
ก็
ต่อไป
สกาย
ต่อไปพี่เกดจะ เป็นไงบ้างฮะเมื่อกี้
สกายไม่กลัวแต่กลัวนิดหน่อย
เออก่อนออกจากบ้านแม่ train อะไรมาบ้างไหมฮะลูก
ไม่รู้
ไม่รู้
พี่เกดนะเป็นไงฮะได้ถ่ายทอด วิทยายศอะไรเขาบ้าง
ก็จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อะค่ะแล้วก็คือที่บ้านเราตอนนี้เราก็เน้นการเรียนแล้วก็น้องก็ในเรื่องของกีฬาค่ะก็เลย ก็เรื่องของการแสดงอะไรก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ยก
ชอบกีฬา
ชอบกีฬาแล้วก็นอกจากเวลาน้องเขามีการแสดงที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะช่วยกันค่ะ
กีฬา เรื่องการแสดงอะไรเขาไม่เคยไม่เขินเลยนี่สายมีเลือดแม่เต็มตัวเลยนะ
ก็น่าจะอีกสักพักใหญ่อะค่ะน่าจะอีกสักพักใหญ่แต่เขาเป็นคนที่ตลกนะคะเขาใช่ไหม
อืม
you ชอบ tell jokes ใช่ป่ะลูกใช่ไหม
อ่า
ตอนนี้เริ่มเขินละ
เราเห็นแววในตัวน้องลูกไหมฮะ
ค่ะ
เห็นแววในตัวเขาไหม
ก็บ้างนะเหมือนจะออกแนวฮาฮาเพราะจะชอบตลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
มี
ไหนสกายสกายลองแสดง happy สิ
อ่า
sad angry happy angry sad
อ่า โอเคเลิศ
มีผู้จัดติดต่อ ยังค่ะยังจริงๆแล้วเนี่ยก็อยากให้น้อง
See other ones, other ones,
เรียน
What you
อะไรแล้ว มีอะไรอีกอะ
other ones. Funny.
funny
อ่า
ตลกก็บอกว่าหาตลกเออ ค่ะ
น้องมีแววในทำการทำงานในวงการบันเทิงพอสมควรพี่เกดไม่ให้น้องเข้ามาทำงานแบบว่า
Tired. What about tired?
อะไรนะคะ
ไม่ให้มาทำงานกับวงการ
น้องมีแววในการทำงานในวงการบันเทิงพอ
ยังค่ะยังค่ะเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยน้องเขากำลัง training เข้มงวดในการว่ายน้ำอยู่อะค่ะน้องจะค่อนข้างมีแข่งอยู่บ่อยอะค่ะ
อืม
แล้วก็เราก็เกี่ยวกับคุณเอ็ดเวิร์ดก็หวังว่าน้องก็จะยัง train อยู่เรื่อยๆแล้ววันหนึ่ง maybe น้องอาจจะว่ายน้ำให้ทีม ชาติ
What about tired?
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เล
What about tired?
ยยังไม่อยากให้มีเรื่องอื่นเข้ามา
เออ
ค่ะใช่
เราเหมือนจะปั้นให้เป็นนักกีฬาว่าย
Tired.
นักกีฬาว่ายน้ำไปเลยเหรอพี่เกด
น้ำไปมากกว่าใช่ไหมตอนนี้
ก็อยากอยู่ค่ะ
เพราะ
Mommy,
ใช่
ยังไงครับเพราะเขาชอบ
tired.
Excuse me คะ
สกายชอบว่ายน้ำไหม
คือน้องชอบว่าย
สกายชอบกีฬาว่ายน้ำเหรอสกาย
นี่ไง
That's what
What's your best joke ชอบว่ายท่าไหนครับ
ชอบ why freestyle แล้วผีเสื้อ
อ๋อ
อ๋อ butterfly
ผลการแข่งเป็นไงบ้างคะพี่ลูกเกด
ตอนนี้ ก็ ตอนเวลาไปแข่งล่าสุดเขาก็จะว่ายอยู่ในระดับ8ขวบ and under 8 and under ค่ะก็ว่ายเร็วอยู่
สกาย why?
ได้เหรียญกี่เหรียญแล้วเนี่ย
ได้เลยคือ
เป็น 10
In total?
อ่าฮะ
More than 10.
more than 10 มีมากกว่า10เหรียญเหรียญทองกี่เหรียญ
เหรียญทอง I don't know.
เยอะแล้วมี trophy กี่ trophy
C.
สี่สี่สี่ถ้วยค่ะค่ะไม่ธรรมดาค่ะภูมิใจมากเลย
เอาถ้วยสี่ถ้วยแล้ว ผลงาน ผู้งานภูมิใจภูมิเออ
ภูมิใจลูก
ภูมิใจมากเลยค่ะเพราะไม่เคยคือถ้าเราไม่ได้ย้ายไปอยู่พังงาเนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่าน้องสกายเนี่ยจะชอบว่ายน้ำแล้วก็ ดีได้ดีทางด้านนี้ค่ะค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็เลยคิดถูกแล้วที่ไปอยู่นู่นถึงจะลำบากกับการทำงานของเรา
มากค่ะ มากมากค่ะค่ะ happy มาก
อืมนะครับสกายได้ดูคุณแม่ไหมฮะใน The Face
เออ
ดูคะ
เออ
เป็นยังไงบ้างคุณแม่เราเป็นยังไงบ้าง
เออเป็นไงคุณแม่เป็นไงดีกัน
คุณแม่ก็
คือยังไงคือยังไง
คืออะไร
I would say angry.
angry เออ ร้าย
Angry.
ร้ายนิดหน่อย
คือพี่เกดเปิดโอกาสให้น้องได้ดูเลยใช่ไหมพี่เกด
เรากลัวไหมเราเห็นแม่ในทีวีกลัวไหม
กลัวไหมกลัวไหม
เห็นแม่ในรายการกลัวไหม
ไม่กลัว
พี่เกดต้องอธิบายกับลูกยังไงบ้าง
อธิบายยังไงอะคะก็ให้เขารู้ว่านี่มันคืองานนะแล้วมันเป็น มันมีในทีวีซึ่งเขาก็จะรู้อยู่แล้วแหละว่าเกด ชีวิตจริงกับทีวีเนี่ยมันไม่เหมือนกันน้องเขาแยกออกค่ะใช่ อือฮึ
เวลาดูนี่ต้องมีคนดูอยู่เป็นเพื่อนคอยอธิบายน้องไหมคะพี่เกด
จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่อะค่ะก็นานๆทีน้องได้ดูอะค่ะถ้าอยู่บ้านแต่ปกติแล้วเนี่ยวันเสาร์ก็จะมีกิจกรรมไป ทำหลายๆอย่าง training ว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ดูเท่าไหร่ค่ะ
แต่มีคนพูดถึงคุณแม่เยอะไหมครับ
มีคนถามถึงคุณแม่ไหมคะ
มีคนพูดถึงคุณแม่เยอะไหม
A lot of people talk about mommy
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่พูดถึงเยอะ
อื ม
อืม
พี่เกดขออนุญาตถาม
เอาเลย
ค่ะ
เรื่องพี่ชานิดนึงนะพี่
Okay, you wanna go down now? You wanna sit?
Yeah, I wanna go down.
Okay, you go with daddy. Okay.
เลย
ไปหาพี่โอมนี่ทางนี้ This way.
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาถ่ายรูปอีกที
ไป ค่ะ
มันสูง
ได้
ค่ะ
เอาเนี้ยถามพี่ชานิดนึง
ค่ะว่า
หลังจากจบซีซั่นไปแล้วมีโอกาสได้พูดคุยกับพี่ชา
ยังเลยค่ะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้คุยกัน นอกเวลาการทำงานอยู่แล้วอะค่ะก็เลย มีส่ง message หากันบ้างเป็นยังไงบ้างแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งว่านัดจะทานข้าวกันพวก mentor ทุกคนนะคะแต่คิวไม่ลงตัวก็เลยไม่ได้เจอกันแต่คิดว่าเร็วๆนี้ก็คงได้เจอกันนะคะ
กับกระแสข่าวในสื่อไงพี่ที่บอกว่าเอ้ยพี่ช่าออกเพราะว่าพี่หรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ
เออถอนตัวเพราะเรา
เออเหรอออกโอเคเหรอไม่ใช่มั้ง
เออใช่
ไม่ใช่เพราะว่าเกดไม่ได้เป็น Executive Producer ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เพราะเกดแน่นอน <laughs> เกดไม่เกี่ยวกับการตัดสินใจอะไรตรงนี้แน่นอนค่ะ
แต่รู้มาก่อนไหมคะพี่
ไม่รู้ค่ะ ไม่ทราบเลย ตอนที่ เราอยู่ในเทป 8 ตอนที่อยู่ลานไอซ์สเกตอะค่ะ ตอนที่ขุนเขาประกาศว่าหน้าที่ของ mentor มาช่าจบตรงนี้เนี่ย ก็งงอยู่ ก็นึกว่าแบบ เอ๊ะเขา แกล้งหรือเขาอะไรเหรอ คืองงอะแล้วตอนคริสออกมาก็นึกว่าเหมือนคริสเขามาแทนพี่ช่า เหมือนที่พิมพ์เขามาแทนเกดหนึ่งเทปก็เข้าใจแบบนั้น ก็เลยโอ๊ยดีใจเจอน้อง แต่อ้าวพอรู้ว่าเอ้ามาจริงอยู่จริงอยู่ยาวจนจบก็เลยก็งงค่ะก็งงค่ะ
Final War พี่ชาจะมาร่วมไหมฮะ
ไม่ทราบค่ะอันนี้ไม่รู้จริงๆ เรายังไม่รู้เลยว่า คณะกรรมการมีใครบ้างมีทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยตอนนี้ทุกอย่างคือเก็บเงียบหมดเลย เราจะรู้เมื่อวันที่เราไปอยู่บนเวทีนั้นค่ะ
จริงๆมันมีพอมีกระแสว่าเอ้ยเป็นเพราะพี่ลูกเกดอะไรแบบนี้พี่ลูกเกดมันมีอะไรกลับมา feedback กลับมาถึงเราบ้างไหมคะพี่
ไม่ก็มีเขาพูดกันนะคะเขาก็พูดกันเยอะคือคนเขาก็จะคิดอะไรเขาก็จะคือ
อือฮึ
เพราะว่ามันไม่มีการอธิบายคือทุกคนต้องเข้าใจว่าไม่มีการอธิบายให้คนดูทางบ้านแล้วแม้แต่คนที่มาเล่นเกมก็ยังไม่มีใครอธิบายให้พวกเราฟังว่าอะไรมันเกิดขึ้นคือเขาประกาศยังไงแล้วก็จบแค่นั้นคราวนี้เนี่ยทุกคนก็ต้องเข้าใจว่า เกดอะคือ mentor เกดไม่ใช่ผู้จัด เกดเขารายการนี้เขาลงทุนไม่รู้กี่สิบล้านบาท เพราะฉะนั้น mentor คนหนึ่งเนี่ยจะมากำหนดไม่ได้หรอกว่า เอ้ย เกดต้องการให้คนนู้นคนนี้ออกคนนี้ไปคนนี้อยู่อะไรเงี้ยไม่ เกดทำหน้าที่ mentor แค่นั้นเกดชนะแคมเปญเกดมีสิทธิ์เลือกว่าเด็กคนไหนออก แค่นั้นค่ะ เพราะฉะนั้น มันไม่ใช่เพราะเกดแน่นอน เกดไม่มีอิทธิพลอะไรขนาดนี้ค่ะ เกดเป็นลูกจ้างเกดเป็นลูกจ้างค่ะ
จิตวิทยาเลยฮะ
เกดเล่นเกม เกดเล่นเกม ก็เล่นเก่งอะทำยังไงได้อะก็อยู่มา3ซีซั่นแล้วอะค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจว่าเราไม่จริงๆ
แล้วคน มีมาด่ามีอะไรอย่างนี้อยู่ไหมฮะ
ฮะใคร
มีมาด่ามีมาอะไรใน
โอ้ยเหมือนเดิมเหมือนเดิมแบบในตามไอ้โซเชียลใช่ไหมคะ
โซเชียล
ก็มีเหมือนเดิมอะค่ะ มันจะมีอยู่2สัปดาห์ที่รู้สึกว่าทุกคนรักเหลือเกิน
อืม
รักเพราะว่าไม่ได้ตัด จูลี่ออก
อืม
ใช่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เขวเหมือนกันเพราะอยู่ดีๆทุกคนรักจังเลยก็งง ทำตัวไม่ถูกเพราะว่าปกติจะโดนด่าตลอดแต่ก็ดีคือแปลว่าคนอินกับเกมมากๆมากๆเลยค่ะแล้วก็
อ่าฮะ ไม่โดน
ก็ไม่แปลกใจอะค่ะว่าทำไมถึง มัน feedback มันเป็นแบบนี้เพราะว่าคนดูแล้วก็อินจริงๆแปลว่าพวกเราทำหน้าที่ดีค่ะค่ะ
ซีซั่น4ยังอยู่ใช่ไหมคะลูกเกด
ก็ไม่ทราบค่ะเขายังไม่ได้ถามเลยค่ะเอาซีซั่น3จบก่อนเหอะเนาะ
แต่อย่างพี่บีเขาบอก
ใช่เห็นแบบพี่บีบอกว่าเขาซีซั่น4เขาไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
พี่บีเขาบอกเขาไม่แล้ว
อันนี้ก็ไม่รู้ค่ะอันนี้เกดเราดูหนึ่งต้องดูก่อนว่าเขาจะมีซีซั่น4ไหมสองเนี่ย เขาจะเอาลูกเกดกลับมาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะสาม เราจะกลับมาไหมเรายังไม่รู้ค่ะอันนี้เราเอาเป็นซีซั่นไปเพราะเห็นบีปีที่แล้วก็บอกว่าอุ๊ยไม่มามาก็ยังมา
อ่า โอเคนะ
โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
มากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
น้องมาถ่ายรูปด้วยนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่เกดเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ได้